ก้อยฟังเรื่องหมู่จุมปี้น้อง จักไขทำนองเรื่องลำปางหลวงบ้านเฮา เป็นเมืองโบราณแต่ก่อนนานนำ เป็นตำนานเมืองเก่าของจังหวัดลำปาง ลำปางหลวงเฮานี้มีของดีมากนา ประวัติศาสตร์ล้ำค่า อยู่กู้เมืองเขลางค์ แต่ก่อนแม่จามเทวี ได้มาแป๋งแต่งสร้าง แป๋งเป๋นเมืองลำปาง ตำนานเล่าขานนานมา ครั้งป้อหนานติ๊บจ๊างได้กอบกู้สร้างบ้านเฮา ยิงกระสุนใส่เข้า หัวหน้าข้าศึกศัตรู คืนความสงบสุขหื้อปี้น้องตังหมู่ จาวลำปางเชิดชู ยอยกไหว้สาปารมี ลำปางหลวงเฮามีพระธาตุเป๋นศรีกู้เมือง ขึ้นจื้อเรื่องศิลปหัตถกรรม จักสานเซรามิก อัตลักษณ์ลายคำ กาดนัดงัวควายจั้นนำ มีจื้อเสียงลือไกล ฮีตฮอยแห่งศรัทธา ประเวณีเฮามากมี มีแห่ไม้กำสี ประเวณีปี๋ใหม่เมือง หาบน้ำขึ้นวัด อัตลักษณ์ปื๊นเมือง แห่ จ๊างเผือกลือเลื่อง แก้เมื่อนักสายฮีตฮอย เจิญแอ่วลำปางหลวง ผ่อวัฒนธรรมงามต๋า สัมผัสวิถีล้ำค่า นั่งรถม้าชมเมือง ฮ่วมสรงน้ำพระธาตุ เดือนยี่เป็งคนเมือง ขอปอนหื้อเฮารุ่งเรือง ปีติใจ๋ดีเจยบาน เจิญมาซื้อสินค้า ผลิตภัณฑ์ตังหลาย อาหารปื๊นบ้านมากมาย ขนมของฝากก็มากมี อย่างปลาไหม้ดินได้ ยำสลัดก็ลำดี นมถ้วยลายคำก็มี ขนมหางผึ้งก็ลำ วัดพระธาตุลำปางหลวง เป๋นศูนย์รวมจิตใจ๋ ปี้น้องบ้านเหนือบ้านใต้ ต่างมากราบไหว้ปู๋จา ขอเปิ้งปารมี หื้อปกปักฮักษา ขอบุญหนุนนำปา ครอบครัวมีสุขสวัสดี ขอเจิญแอ่วลำปางหลวง ยังมีของดีแหมหลาย แขกแก้วญิงจาย เจิญแอ่วกั๋นเน่อเจ้า เป๋นเมืองแห่งความสุข บ่มีตุ๊กข์หม่นหมองเศร้า เจิญปี้น้องหมู่เฮา แอ่วลำปางหลวงเน่อนาย เจิญแอ่วลำปางหลวง ผ่อวัฒนธรรมงามต๋า สัมผัสวิถีล้ำค่า นั่งรถม้าชมเมือง ฮ่วมสรงน้ำพระธาตุ เดือนยี่เป็งคนเมือง ขอปอนหื้อเฮารุ่งเรือง ปีติใจ๋ดีเจยบาน เจิญมาซื้อสินค้า ผลิตภัณฑ์ตังหลาย อาหารปื๊นบ้านมากมาย ขนมของฝากก็มากมี อย่างปลาไหม้ดินได้ ยำสลัดก็ลำดี นมถ้วยลายคำก็มี ขนมหางผึ้งก็ลำ วัดพระธาตุลำปางหลวงเป๋นศูนย์รวมจิตใจ๋ ปี้น้องบ้านเหนือบ้านใต้ ต่างมากราบไหว้ปู๋จา ขอเปิ้งปารมี หื้อปกปักฮักษา ขอบุญหนุนนำปา ครอบครัวมีสุขสวัสดี ขอเจิญแอ่วลำปางหลวง ยังมีของดีแหมหลาย แขกแก้วญิงจาย เจิญแอ่วกั๋นเน่อเจ้า เป๋นเมืองแห่งความสุข บ่มีตุ๊กข์หม่นหมองเศร้า เจิญปี้น้องหมู่เฮา แอ่วลำปางหลวงเน่อลาย
ขอเสียงปรบมือดังๆ นะครับ กับการแสดงชุดนี้ ฟ้อนวิถีลำปางหลวงนั่นเองนะครับ
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลลำปางหลวงด้วยนะคะ ท่านอนบ ตื้อคำนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ท่านเองก็ได้ส่งเสริมสนับสนุน แล้วก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับพี่น้องในพื้นที่ของตำบลลำปางหลวงนะคะ
สวยงามนะครับ ก็จะได้รู้ถึงนะครับ วิถีของคนลำปางหลวงด้วยนะครับ เพลง โอ้โห บอกว่าเพิ่งแต่งเลยนะฮะเพลงนี้แต่งมาเพื่อพี่น้องชาวลำปางนะครับ
ใช่แล้ว
สามารถติดตามชมได้ทาง น่าจะเป็น YouTube ของอาจารย์ประการ ใจดีนะครับ ติดตามชมได้นะครับ
ค่ะ และในลำดับต่อจากนี้ไปนะคะ ดิฉันขออนุญาต